สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวน วันนี้เอา <laughs> ต้นทุเรียนมาอัปเดตให้ชมนะคะ ต้นที่การสุดาเคยปลูกไว้ ต้นที่ปลูกแล้วไม่ได้ขุดหลุมนะนี่ ปัจจุบันนี้สูงท่วมหัวแล้วได้2 เมตรครึ่งแล้วนะ นี่ ต้นโตประมาณนี้ก็ยังเหลือร่องรอยอยู่ ที่ว่าเป็นต้นทุเรียนต้นเดิมนะคะ อันนี้มัน ก็ ถ้าปลูกคิดว่าถ้าปลูกนอกร่มนอกอะไรโดนแสงมากๆกว่านี้ก็จะน่าจะแตกกิ่งก้านสาขาอยู่ แต่ว่านี่เนื่องจากว่า ช่วงที่โตปีแรกๆกับปีครึ่งหักไป2 ครั้งนะคะ ถ้าใครเคยติดตามชมคลิปก็จะเห็นนะคะ ก็จะเห็นนี่ ตอนนั้นเขาหัก เราก่อสร้างพื้นที่ตรงนี้นะคะ เอาดินถม นี่เขาหักไปตอนนั้นก็จะแตก กิ่งขึ้นมาแบบนี้ กิ่งนี้ไม่โตเนี่ยกิ่งเนี้ยกิ่งนั้นโตนะคะ แล้ว ต้นผักหวานป่าก็ยังอยู่นะคะ ต้นผักหวานป่าต้นผักหวานป่าก็เริ่มโตนี่ ผักหวานป่าก็ได้2 ปีกว่าๆแล้วนะคะ ต้นอะไรเนี่ย พี่เลี้ยงเขาผักหวานป่าอะไรยังอยู่หมดนะ เหตุที่โตช้าก็คงจะเนื่องมาจากว่า มันอยู่ในร่มนะคะผู้ชมนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมโน่น เพราะว่า มันอยู่เนี่ยมันอยู่ชิดใต้ชายคาหลังนี้มาก แล้วข้างบนร่มไม้เขาไม่ได้ถูกแสงแดดเลยนะคะ ตลอดทั้งปีฝนตกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย ต้นเขาลำต้นเขา ก็จะประมาณนี้ เราก็ไม่ได้ขุดหลุมตอนนั้นแต่เนื่องจากว่า เราย้ายสิ่งปลูกสร้างเดิมมันเป็นโรงเห็ดแล้วก็ เอาโรงเห็ดออกแล้วเราก็มาสร้างบ้าน สร้างศาลาในสวนตรงนี้นะคะ เห็นไหม มันก็จะอยู่ในร่มตลอดทั้งปีแล้วด้านนี้ก็จะเป็นต้นของ เขาเรียกอะไรนะหมากตะขบนะ เราปลูกลงตรงนี้ถ้าใครติดตามชมคลิปตลอดมานะอัปเดตให้ชมก็จะเห็นว่า ทุกต้นยังอยู่นะคะ ต้นมะขามก็ยังอยู่นี่ไงมันมีต้นมะขามเล็กๆตอนนั้นน่ะนี่ เราปลูกรวมๆกันไว้ ปลูกไว้เพื่อจุดประสงค์ใหญ่ก็เป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าด้วยแล้วก็คิดว่าตอนนั้นน่ะปลูกไว้ปลูกเล่นๆนะคะ ไม่ได้มีความรู้เรื่องการปลูกทุเรียน แต่ปลูกแล้วมันง่าย มันก็โตอยู่ นะคะ ตรงนี้ ก็ใครเห็นแล้วก็แล้วแต่จะไปปรับใช้เอานะ เพราะว่าการสุดาก็แม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ ก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้มากมายนะคะ ก็ปลูกไว้หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ ต้นทุเรียนต้นนี้ก็คงจะเจริญเติบโตแล้วก็เป็นหมากให้กินอยู่เด้อนี่ เห็นไหมลำต้นกำลังขยายนะ แล้วก็ข้างบน ก็ไปติดต้นนั้นไม่ได้ตัดออกนะคะ ต้นตะขบเนี่ย อันนี้สูง 2 เมตรกว่าๆเกือบ2 เมตรครึ่งแล้วนะเขาโตพุ่งอย่างเร็วเลยปีนี้นะคะ โอเคไปละใครที่อยากจะชมนะคะ แม่ใหญ่บ้านสวน มีโอกาสจะเข้าสวนจะเอามาอัปเดตให้ชมนะคะ